ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับว่าเป็นปีมหามงคลของพี่น้องในพื้นที่สน.จักรวรรดิทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลองวันพ่อแห่งชาติ ร่วมกันถวายพระพร และถวายการอารักขารักษาความปลอดภัย เนื่องในงาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ และเป็นที่ปลาบปลื้มให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทย ไปทั่วทุกหมู่เหล่า เป็นภาพที่สร้างความประทับใจไปทั่วโลก สร้างความปิติยินดีให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง เราในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตาม ด้วยความสำนึกในหน้าที่ที่มีต่อสถาบันนั้น ย่อมเหนือสิ่งอื่นใดเสมอ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านในที่นี้ ที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ ในส่วนการบริหารงานในช่วงปีที่ผ่านมา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ภายใต้การนำของพันตำรวจเอกภพธรจิตมัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ ท่านได้เข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ สามร้อยห้าสิบเก้า วัน ที่ท่านได้ร่วมภารกิจ ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในช่วงที่ผ่านมา ได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป้าหมายคือความผาสุกของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ท่ามกลางความขาดแคลนกำลังพลไปทุกภาคส่วน ผู้กำกับการสถานีต้องออกมาช่วยงานป้องกันปราบปราม โดยการปรากฏกายตามที่ต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันเหตุ รวมถึงงานจราจรในการระบายรถในช่วงเร่งด่วน ตามทางร่วมทางแยกในเขตรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง หลังจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปลี่ยนถ่ายกำลังในส่วนของผู้บริหารระดับสูงที่ผ่านมานั้น โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ทำให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการรายงานโครงการต่างๆ ต้องทำกันอย่างไม่มีวันจบวันสิ้น แทบไม่มีโอกาสได้เห็นเดือนเห็นตะวัน เหมือนกับแผนกอื่นๆ อยากให้พี่น้องข้าราชการตำรวจแต่ละฝ่ายงานได้เห็นความสำคัญบุคลากรของท่านด้วย อย่าให้เขาเป็นผู้ปิดทองหลังพระอยู่กลุ่มเดียว หลังจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดของแต่ละฝ่ายงาน ก็จะถูกนำมารวบรวม เพื่อจะได้นำเสนอเป็นผลงานในภาพรวมต่อไป ในช่วงที่ผ่านมานั้น ได้มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่นโครงการอิ่มละสิบบาท ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี และยังมีหน่วยงานของทางโรงเรียนในเขตพื้นที่ได้เห็นความสำคัญในการทำงานของพี่น้องข้าราชการตำรวจได้นำของมามอบให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ อย่างน้อยก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆ และเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อหน่วยงานกับหน่วยงาน ได้นำเด็กเยาวชนตัวน้อยๆซึ่งเป็นลูกหลานของเรา มาดูการทำงาน มาสร้างความเป็นมิตรให้กับเขาเหล่านี้ วันหนึ่ง ในภายภาคหน้าเด็กน้อยเหล่านี้เขาจะได้มีโอกาสเข้าใจการทำงานของตำรวจมากยิ่งขึ้น ในอนาคต และที่สำคัญโครงการที่ภาคประชาชนได้เข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการ คงหนีไม่พ้น โครงการ Empowerment ซึ่งเป็นการจัดการโดยประชาชนอย่างแท้จริง และได้เป็นต้นแบบในการนำเสนอให้กับหน่วยงานอื่นๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อีกหลายหน่วยงานเช่นกัน จนได้รับรางวัลในส่วนของระดับสถานีตำรวจที่มีผลการประเมินระดับดีและระดับดีเยี่ยม จากคณะกรรมการและรางวัลในส่วนของภาคประชาชน ซึ่งได้ผ่านการประเมินเช่นเดียวกัน โดยคณะกตตลของสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิทุกท่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมศรียานนท์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจรวมถึงพี่น้องประชาชน ที่ได้ร่วมกันสร้างได้ร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ จนประสบผลสำเร็จ และกำลังจะเริ่มต้นที่จะก้าวสู่ปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างมั่นคงและภาคภูมิใจ และนี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นภาพแห่งความน่ารัก ของเหล่าลูกหลานตำรวจและชาวชุมชนจักรวรรดิบริเวณใกล้เคียงรอยยิ้มแห่งความไร้เดียงสาเป็นการยิ้มสู้การต้อนรับวันเด็กแห่งชาติซึ่งได้รับการสนับสนุนสิ่งของจากพี่น้องประชาชนจากผู้ประกอบการไว้สำหรับให้น้องๆร่วมทำกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน และมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของข้าราชการตำรวจเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาอีกทางหนึ่ง ทางสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่คอยให้การสนับสนุนกิจการตำรวจด้วยดีเสมอมาตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่าย ทางสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ มิมีสิ่งของมีค่าใดๆที่จะตอบแทนพระคุณของพี่น้องชาวจักรวรรดิทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาความเอื้ออาทรต่อครอบครัวชาวจักรวรรดิของเรา พวกเราในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกนาย จะขอตั้งปณิธานว่าจะช่วยกันดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกประการ สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสารเกษมสันนิรันดร์เทิน ขอขอบพระคุณครับ